สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารประเด็นร้อนประเด็นแรง แล้วก็สถานการณ์นักเตะแมนยูขาออกกันนะครับผมสำหรับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้ประเด็นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกันนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชิด The Red Devil กันด้วยนะครับ กดนู่นนี่นั่น กดแม่งให้หมดเลยจะได้ไม่พลาดข่าวสารคอนเทนต์ดีๆจาก The Red Devil นะ ไป ไปกันเลยนะครับสำหรับข่าวแรกประเด็นร้อนเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์ อีซักนะครับ โอ้โห เพื่อนๆก็ทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าสถานการณ์ของนิวคาสเซิลกับนักเตะรายนี้ก็ มีปัญหาคาราคาซังกันไม่ลงตัวกันนะครับ ก็ ในรายการของเออ ในสถานการณ์ของอิซักกับนิวคาสเซิลเนี่ยก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วนะครับ ก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็โพสต์ข้อความโต้ตอบกันนะครับ ในเมื่อวานในเมื่อวานนะเออก็ โดยที่อิซักเนี่ยได้โพสต์ ไอ จี ไว้หลังจากที่ มีการประกาศรางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วนี้ทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้ไป เพราะว่าเขาเนี่ยได้ปฏิเสธที่จะเล่นให้กับนิวคาสเซิลแล้วนะครับ ทีเนี้ยเจ้าตัวก็โพสต์ ไอ จี โดยที่อ้างว่า เอ่อมีปัญหากับสโมสรโดยที่เขา ถูกสโมสรละเลยสัญญาลูกผู้ชายกันนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจและแสดงออกถึง ถึงความมุ่งมั่นที่จะไม่เล่นให้กับนิวคาสเซิลและพร้อมที่จะโยกย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะ ก็เป็นสถานการณ์โอละเวงน่าปวดหัวที่สุดเลยสำหรับนิวคาสเซิลตอนนี้นะครับ ที่เจ้าตัวนะครับก็โพสต์ ไอ จี นะครับก็คือแก้ต่างกล่าวอ้างกับ ให้ตัวเองนั่นแหละว่าเออมีปัญหาประเด็นอะไรกับสโมสรนะครับ ซึ่ง ในเนื้อหาที่โพสต์เนี่ยก็จะเป็น ที่ผมอ่านมาก็จะเป็นสำนวนสักส่วนใหญ่นะครับผมว่าทีเนี้ยผมก็เลยอยากจะมาแชร์มาแปลให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าเขาพูดถึงอะไรยังไงโดยที่แบบเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างจะได้ไม่งงนะเพราะว่าภาษาที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็นภาษาพูดแล้วทีเนี้ยมันก็จะอ่านแล้วมันจะรู้สึกแบบมีความเป็นสำนวนหน่อยๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะแต่ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะไปอ่านเนี่ยก็สามารถมาอ่านได้ที่เพจ ของผมได้นะครับผมก็ จะสามารถเข้าไปดูในโปรไฟล์ของ TikTok ได้นะครับ ก็จะมีชื่อเพจเอาไว้ ทุกคนก็สามารถเข้าไปตามนั้นได้เลยนะ อีซักเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้เงียบมาโดยตลอดนะครับได้เฝ้าดูมาโดยตลอดแล้วก็ได้เห็นว่าสโมสรเนี่ยดำเนินการอย่างไรไปบ้างนะครับ ก็คือได้ สโมสรเนี่ยได้กล่าวอ้างว่าเออเขาก็ รอสถานการณ์ของอิซัค แล้วก็คือเบี่ยงเบนประเด็นในในขณะที่นักข่าวได้สอบถามถึงสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ตอบตรงๆว่ามีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยอิซัคเขาก็เฝ้ามองดูอยู่ ทีเนี้ยเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ตรงๆว่าเออสโมสรก็ไม่ได้บอกอะไรให้ชัดเจนประมาณนี้นะแล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องพูดถึงปัญหาจริงๆแล้วก็คือเขาเนี่ย กับสโมสรนิวคาสเซิลน่ะได้ตกลงทำสัญญาลูกผู้ชายเอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสโมสรก็ทำเหมือนกับว่าไอ้สัญญาที่เราเคยตกลงกันไว้เนี่ย ก็เมินเฉยทำเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วอิซัคก็คือ เมื่อ สโมสรไม่จริงใจกับเขาเนี่ยเขาก็หมดความเชื่อใจกับสโมสรไปแล้วนะแล้วก็ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ เขาอยากจะให้สโมสรตัดสินใจขายเขาออกไปเพื่อ จะได้ ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งตัวนักเตะเองแล้วก็ทั้งตัวสโมสรเองนะครับที่จะได้เงินแล้วก็ ไม่ใช่สิต้องบอกว่าสามฝ่ายนะครับทั้งลิเวอร์พูลด้วยก็จะได้นักเตะที่ฟอร์มดีรายนี้ไปใช้งานนะส่วนผมผมมองว่า มันก็ ขายก็ได้นะสำหรับนักเตะรายนี้ถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะเก็บไปมันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะแล้วจะคุยกันยังไงในเมื่อแบบมองหน้ากันไม่ติดแล้วอ่ะเออนะ หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับสโมสรก็ได้ ออกแถลงการอย่างเป็นทางการนะครับโดยจะแถลงการเป็นภาษาทางการเลยอ่ะเออเป็น เขาก็จะบอกว่าเงื่อนไขที่อิซัคเนี่ยอยากจะย้ายทีมนะครับไม่ได้เป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็สโมสรเนี่ยขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่คนไหนทำสัญญาตกลงสัญญาอะไรไว้ว่าจะให้อิซัคเนี่ยสามารถย้ายออกได้ในซัมเมอร์นี้นะแล้วก็ การตัดสินใจของสโมสรเนี่ยเขาก็จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของสโมสรแล้วก็แฟนบอล เป็นส่วนใหญ่มากกว่านะครับผม นี่ก็คือความตึงของทั้งคู่นะครับก็ดูแล้วก็ไม่รู้จะลงเอยกันยังไงนะสำหรับ คู่ คู่กรณีสองคนนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยกัปตันบรูโน่เฟอร์นันด์อ่าไม่ใช่ไม่ใช่บรูโน่เฟอร์นันเอ้ย อันนี้ผิดจริงบรูโน่กิมาไลส์นะครับก็เคลื่อนไหวนะครับใน ไอ จี ของตัวเองโดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็แสดงออกถึงความเชื่อมั่นในสโมสรโดยการโพสต์รูปตัวเองกับชุดเหย้าของ สโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ทำให้เรื่องนี้เนี่ยก็ชัดเจนแล้วนะครับว่ากัปตันทีมเนี่ยออกตัวแล้วนะครับว่าอยู่เคียงข้างสโมสร นะแล้วก็ รอดูติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์ของอิซัคกับสโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยจะลงเอยกันได้ไหมแล้วก็จะกลับมาเล่นด้วยกันได้ไหมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งลิเวอร์พูลอ่ะ ก็มีข่าวแต่ว่ามีข่าวกับนักเตะคนอื่นนะครับอย่างมาร์คเกฮีเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะเซนเตอร์แบ็กของ คริสตัลพาเลซเนี่ยก็คือแมนลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีปัญหาเซนเตอร์ที่ เอ่อล่อแร่ล่อแร่อยู่ <laughs> กำลังหาเซนเตอร์ใหม่อยู่ก็เขาก็ไปโฟกัสติดตรงนั้นอยู่นะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าอิซัคเนี่ยมันก็เป็นเรื่องรองนะที่ลิเวอร์พูลอ่ะ เขาอาจจะคิดว่า ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอออะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ที่ผม ฟังจากเด็กลิเวอร์พูลมาเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะว่าจะได้อิซัคมาไหมนะแต่ก็ถ้าได้มาก็ดีอืมไม่มีปัญหาเพราะว่า ช่วงนี้กระเป๋าตังฟู <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละก็เลยแบบ คอยติดตามกันนะสำหรับสถานการณ์ของอิซัคนะครับผม ต่อมาเป็น สถานการณ์นักเตะขาออกของแมนยูเรานะครับผมก็นักเตะรายนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะไอ้เจ้าอเล็กซ์ การ์นาโช ก็คือไอ้นี่นี่ก็ นะมันก็มุ่งแต่จะไปลอนดอนนะครับอยากจะไปเล่นให้เชลซีนะครับแล้วก็มีข่าวว่าได้ตอบปฏิเสธบาเยิร์นมิวนิกไปแล้วที่แสดงความสนใจเจ้าตัวนะครับ อยากจะไปเล่นให้เชลซีทีนี้เนี่ยก็ แมนยูเราก็ ยืนยันไปแล้วนะครับว่าต้องการค่าตัวถึงห้าสิบล้านปอนด์อ่าเพราะว่า ตัวเลขห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยอ้างอิงจากโนเน่มาดูเอกานะครับซึ่ง ได้ย้ายไปอาร์เซนอลค่าตัวก็มูลค่าสี่สิบแปดบวกกับอีกสี่ล้านปอนด์ที่เป็น add-on นะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยแมนยูก็จะตั้งเป็นมาตรฐานราคาที่ประเมิน แล้วก็นำเสนอให้กับเชลซีนะครับคือแมนยูต้องการเรียกค่าค่าตัวเท่านี้แหละ เออถ้าเกิดแบบถ้าไม่ได้เท่านี้ก็แมนยูบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าไม่ได้ยังไงเขาก็ เก็บไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องไปไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะว่า แมนยูเราถึงถึงแม้ว่าสภาพ คล่องกระเป๋าเนี่ยมันก็จะ แฟบลงแล้วทีนี้แต่ว่ามันก็ ด้วยปัญหา ถ้าเกิดจะเก็บจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าค่าเหนื่อยนักเตะมันก็ อืมก็น้อยอ่ะมันไม่กี่หมื่นเองก็ประมาณห้าหมื่นยูโรนะมันก็ สิวๆอืมนั่นแหละแมนยูเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วน เร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีข่าวว่า เออเชลซีอ่ะ นะครับ ต้องการจะซื้อการ์นาโช จำนวนเงินยี่สิบห้าล้านปอนด์เว้ย <laughs> อันนี้คือฟังหูไว้หูนะแต่ผมอ่านแล้วแม่งผมแม่งโคตรขำเลยเพราะว่าแม่งแบบ ซื้อซื้อไปยี่สิบห้าล้านปอนด์ใครมันจะไปโง่ขายวะใช่ป่ะเออแมนยูเราก็ไม่ได้แบบรีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะแต่ถ้าเชลซีอยากได้จริงอ่ะก็จ่ายมาจบจบห้าสิบล้านปอนด์นะครับคือบอกเลยว่าเชลซีอ่ะได้ของดีนะและไอ้ของดีเนี่ยมันก็ต้องมาคู่กับราคาที่มันเหมาะสมกันอยู่แล้วนะครับ เออเด็กเชลซีที่คือได้การ์นาโชไปคือ จี๊ดๆเลยนะริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ย ทำหน้าที่ได้ดีมากไอ้นี่มันเล่นได้สองฝั่งนะเว้ยก็แบบ มันก็ราคามันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะจะมาขายยี่สิบห้าล้านปอนด์นี่คือขายก็บ้าแล้ว <laughs> เออแล้วนั่นแหละ แล้วสถิติการ์นาโชอ่ะฤดูกาลที่แล้วอ่ะ มันลงไปห้าสิบแปดเกมมันยิงได้สิบเอ็ดประตูเลยนะเว้ยแล้วก็แอสซิสต์อีกสิบประตูอ่ะเออเออแล้วก็พอมาเทียบกับมาดูเอเก้อ่ะมาดูเอเก้มันลงไปสี่สิบหกเกมยิงได้สิบเอ็ดประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์ได้แค่สี่ประตูเองอ่ะอืมเนี่ย ฝีมือสถิติผลงานมันก็ฟ้องอยู่แล้วว่าเอ้ยมันมีของนะเออก็ซื้อก็ช่วยซื้อในราคาที่เหมาะสมไปหน่อยซินะ ห้าสิบล้านปอนด์สำหรับเสี่ยทอสเนี่ย ไม่แพงไปหรอก นะโอ้โหขายมาดูเอเก้ไปได้เงินมาก็มาซื้อการ์นาโชไปหน่อยดิถ้าขายไม่ได้ก็ปล่อยให้ลงไปเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับลงโทษมัน นั่นแหละนะสำหรับนักเตะทัศนคติ ไม่ได้เลือกกับแมนยูรายนี้นะครับผม เผลอๆ ถ้าไปเชลซีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะเพราะว่ามันได้ไปทีมทีมรักของมันแล้วเออนะ ก็รอดูแล้วกันว่าก่อนปิดตลาดเนี่ยจะไปรอดไหมนะสำหรับดิวอเลกันโดการ์นาโชนะครับผม ต่อมาก็มาถึงคิวนักสู้เพื่ออิสรภาพเจดอนซานโชนะ นั้นนี้ก็ มีข่าวร้อนแรงเลยว่า โรม่าสนใจอยากจะได้ไปจริงๆนะ ก็คือตอนแรกอยากจะแบบขอยืมไปก่อนนะเออแล้วก็พ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดไปเลยนะครับ โดยข้อมูลรายงานว่าเนี่ยโรม่าอยากจะซื้อขาดในราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับโดยที่ เรื่อง เอ่อข้อตกลงส่วนตัวเนี่ยโรม่าไม่ได้ติดอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะ พูดคุยกับการ์นาโชนะครับแต่ทางฝั่งแมนยูเนี่ยไม่ติดนะ ก็คือโอเคกับโรม่าอยู่แล้วยังไงก็มาพูดคุยกันแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ติดอยู่กับเจ้าตัวด้วยแหละว่าจะยังไงนะครับโดยล่าสุดเนี่ยซานโชก็ได้ตอบปฏิเสธโรม่าไปแล้วนะครับผม ก็คือ ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้อันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นที่เรื่องค่าเหนื่อยนั่นแหละนะ เรื่องใหญ่ๆก็ไม่น่าเป็นไรหรอกก็เรื่องค่าเหนื่อยนั่นแหละเพราะนักเตะมันก็ ไม่ได้เอาที่บ้านไปอยู่แล้วมันไม่ได้แบบ เออมีครอบครัวอะไรอยู่แล้วนะยังไงมันก็อยู่ของมันนะครับ แล้วก็ มีเบซิกตัสนะครับของตุรกีนะซึ่งประธานสโมสรเบซิกตัสเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขาเนี่ยต้องการอยากจะเซ็นสัญญากับการ์นาโชเอ้ยเจ้าซานโชนะครับแล้วก็แฟนบอลของเบซิกตัสก็เรียกร้องอยากจะได้ซานโชเนี่ยไป ร่วม ร่วมทีมด้วยนะแล้วก็ ต่อมาเนี่ยดีลนี้ก็หยุดชะงักไปเพราะว่า ซานโชไม่ได้สนใจนะเออ ต่อมาก็จะเป็นยูเวนตุสที่ให้ความสนใจการ์นาโชอย่างมากเลยคือไอยูเวนตุสเนี่ยเป็นข่าวมานานมากแล้วหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย ก็ยังไม่คืบหน้าสักทีนะครับโดยที่ตามข่าวเนี่ย รายงานว่ามีปัญหาเรื่องการซื้อขายนักเตะแนวรุกของทีมอยู่นะครับก็ ก็คงจะประมาณว่ายังไม่มีเงินมาหมุนนั่นแหละก็เลยแบบยังซื้อตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ หลดตัวก็มองว่า ดีลยูเวนตุสก็ยังตอนแรกดูว่าใกล้ตอนนี้น่าจะห่างแล้วแหละ นะดู ดูเอาว่าโรม่าน่าจะมาใกล้สุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็ต่อมาเนี่ย ขาเก่าเจ้าเดิมนะครับอีกหนึ่งที่ต้องไฮไลท์ดอกจัน ยาวๆเลยนะก็คือ สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่มีกระแสข่าวรายงานว่า นักเตะเนี่ยต้องการจะย้ายกลับไปเล่นให้กับอดีตต้นสังกัดเก่าครับก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่เองนะครับแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรยังไงเกี่ยวกับการยืนข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับซึ่งผมก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า นี่อาจจะเป็น <laughs> เหตุผลทั้งหมดว่าทำไมนักเตะถึงไม่ลงเอยกับทีมอิตาลีสักที นะ อาจจะเป็นเพราะว่า อยากจะให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยยืมตัวไปแล้วก็ เรียกข้อเสนอแบบ น่าเกลียดน่าเกลียดมาให้แมนยูอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างเช่น อ่าฉันยืมปัดตัวไปก็ได้นะแต่ ฉันจะออกค่าเหนื่อยสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นแมนยูช่วยจ่ายหน่อยสิอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแบบ นั่นแหละผมก็ไม่ได้อยากจะ อันนี้ก็คือไม่ได้อยากจะว่าให้สโมสรดอร์ทมุนด์ดูไม่ดีนะอันนี้คือข้อสังเกตของผมที่อยากจะมาแชร์นะครับก็เลยแบบ เออหรือว่ามันอาจจะเป็น ไพ่หมอบของการ์นาโชเอ้ยของซานโชตอนนี้ก็ได้นะก็รอดูต่อไปว่านักเตะเนื้อหอมอะไรเนี้ยเนี่ย เมื่อไหร่มันจะไปสักทีนะเออหล่อเลือกได้พวกนี้เนี่ย นะครับ สำหรับปัญหาพวกเนี้ยที่มันยัง คุยกับสโมสรอะไรไม่ได้เลยก็เพราะว่า การ์นาโชเนี่ย ไอซานโชเนี่ยค่าเหนื่อยมัน สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะเว้ย ก็คือนี่แหละมันเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สโมสรในยุโรปเนี่ยเขา ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้ระดับนั้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนักเตะรายนี้เนี่ยมันก็ มันต้องการเงินน่ะดูทรงแล้วมันอยากได้เงินน่ะถ้าไม่เงินไม่ใช่เงินก็ต้องเป็น ทีมที่มันพอใจอยากจะไป หรือว่ามันก็รอดูตอนท้ายตลาดว่าอาจจะมีทีมจากลอนดอนเนี่ยยื่นข้อเสนอมาอีกทีก็ได้นะมันก็ไปของมันได้ไอ้พวกเนี้ยผมมองว่าการ์นาโชอ่ะไอ้ซานโชเนี่ยมันก็ ถ้าเป็นนักเตะ มืออาชีพที่เขามีอาชีพฟุตบอลเป็นวิถีอ่ะเขาก็ไปของเขานานแล้วทีเนี้ยด้วยความที่มัน ผมมองผมรู้สึกเองนะว่าเขาก็ คิดเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่เออมันก็เลยแบบ ท่าทีมันก็เลยแสดงออกกับสโมสรแมนยูเนี่ย ดูจะ กวนตีนไม่น้อยเลยนะเออสำหรับไอ้เจ้าซานโชนะก็รอดูกันต่อไปท้ายตลาดว่ามันจะได้ไปทีมไหนกันนะผมว่า แมนยูอ่ะอยากจะปล่อยจะแย่แล้วแฟนบอลก็แบบผลักไสไล่ส่งจะแย่แล้วอ่ะแต่แบบแม่งก็นอนแบบนอนชิลเลย คือถ้าแบบ มันได้ไปสักทีนะผมจะแบบไปคอมเมนต์ The Freedom ไปคอมเมนต์ใน ไอ จี มันเลยนะ ไปคอมเมนต์จนกว่าแม่งจะแบบ ล็อกแบนผมอ่ะเออ <laughs> นั่นแหละเออพูดเล่นพูดเล่นนั่นแหละช่างมันเถอะ มาไปกันที่นักเตะอีกรายหนึ่งนะครับ ก็คือลาสมุสฮอยลุน นี่ก็คือแบบไอ้น้องรักผมคนหนึ่งเลยนะก็คือ เอาจริงๆอ่ะ มันก็เป็นเด็ก ถ้าเป็นถ้าบอกว่า เป็นเด็กนักเรียนมันก็เป็นเด็กนักเรียนที่แบบเนิร์ดๆอ่ะ <laughs> มันก็มุ่งมั่นนะมีความมุ่งมั่นคือผมมาอยากให้มันประสบความสำเร็จนะครับกับทีมเรานะแต่ว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เถียงไม่ออกนะว่ามันก็ล้มเหลวอ่ะเออนั่นแหละจะไปเถียงให้มันก็ยากอยู่นะแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันก็ รักสโมสรนี้นะนั่นมันก็ไม่อยากไปอ่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์อ่ะผมมองว่า มันควรจะไป ไปหาประสบการณ์ใหม่ไปออกไปเผชิญเผชิญเจอโลกใหม่ๆเจออะไรใหม่ๆหาประสบการณ์วิธีคิด บางทีอ่ะ ออกไปอ่ะมันอาจจะดีกว่าอยู่ที่นี่ก็ได้ ในมุมนะในมุมชีวิตนะอืมเพราะว่า บางครั้งอ่ะคนที่จะสอนเราได้ดีที่สุดอ่ะมันก็คือตัวเรานั่นแหละ อืม หนึ่งข่าวดีของนักเตะนะครับที่ต้องหยิบมาพูดถึงนะครับก็คือโทบี้คอริเยอร์นะครับก็คือนักเตะดาวรุ่งในอะคาเดมี่ของเรานั่นแหละถูกปล่อยยืมไปให้เวสต์บรอมวิชนะครับใน ลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับ ก็คือ ไลอันเมสันเนี่ยกุนซือเวสต์บรอมนะครับได้พูดถึง คอริเยอร์ว่า ไอเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กดีนิสัยถ่อมตัวแล้วก็อยากจะทำงานอย่างมุ่งมั่นนะครับแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมเลยนะฮะแล้วก็ คุณจะสัมผัสได้ทันทีเลยเมื่อคุยกับเขานะเขาอยากจะเล่นฟุตบอลรักฟุตบอลมากซึ่งมันสำคัญมากนะเราอยากได้คนประเภทนี้เข้ามาในทีมคนที่อยากจะทำงานทุ่มเทและเป็นส่วนหนึ่งของที่เรากำลังสร้าง โอ้โหฟังแบบนี้แม่งแบบอืม ถ้าเป็น นักเตะมาได้ยินแม่งกูใจฟูเลยอ่ะเออนะเพราะว่า หนึ่งคือโค้ชมันเห็นคุณค่านักเตะไงยังไงก็ ขอให้น้องมันทำผลงานได้ดีนะแล้วก็กลับมากลับมาช่วยทีมแมนยูเรานะครับเพราะว่า ก็ สโมสรน่ะเห็นแววอะไรบางอย่างกับนักเตะคนนี้แล้วแหละทีเนี้ยมันไม่มีที่ลงนะในในเดือนกลางก็เลยต้อง นั่นแหละครับส่งปล่อยยืมไปก่อนแล้วค่อย พอ กระดูกมันแข็งขึ้นแล้วค่อยเอามาใช้นะครับผม แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดคุยกันเลยนะแล้วก็ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตารางแข่งของแมนยูเรานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดอะซัน เขารายงานมาว่า ตารางแข่งแมนยูในเดือนตุลานะครับมีการปรับเวลาแข่ง ก็คือ ก็คือประเด็นมันอยู่ที่ว่า แมนยูเราอ่ะกับเชลซีอ่ะต้องเจอลิเวอร์พูลแล้วทีเนี้ยลิเวอร์พูลอ่ะเขามีโปรแกรมแข่งบอลยุโรปที่ค่อนข้างแน่น กับบอลในลีก มันชนกันมัน คือเรียกว่าไงคือมันค่อนข้าง ค่อนข้างจะชนกันอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละ ทีเนี้ยก็พรีเมียร์ลีกอ่ะก็เลยต้องปรับเวลาแข่งให้แมนยูอ่ะต้อง ปรับเวลาช่วยเหลือให้กับ ทีเนี้ยพรีเมียร์ลีกก็เลยต้องปรับเวลาแข่ง คู่ที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนยูแล้วก็ไปเจอกับ เชลซีเนี่ยให้สอดคล้อง ให้ช่วยผ่อนปรน กับคิวแข่งที่มันค่อนข้างแน่นของลิเวอร์พูลนะครับที่จะต้องไปแข่งทั่วยุโรปเนี่ยก็คือ จากเดิมเนี่ยเดือนตุลาที่เราจะไปเจอลิเวอร์พูลนะครับ ใน ในบ้านของลิเวอร์พูลอ่ะเออวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ หลักเวลาที่สิบ เวลาสิบห้า วันเสาร์ที่สิบแปดเนี่ยก็จะถูกย้ายไปเป็นวันอาทิตย์ <laughs> เออวันอาทิตย์แล้วก็คู่ดึกด้วยสี่ทุ่มครึ่ง ก็แบบ เป็นแดงเดือดนะครับสี่ทุ่มครึ่งคืนวันอาทิตย์ด้วยนะ คือถ้าเกิดใครแพ้มานี่คือวันจันทร์เนี่ย เตรียมลาได้เลยลางานได้เลยนะครับผม แล้วก็ คู่ของเชลซีเนี่ยก็จะถูกเลื่อนไปเหมือนกันนะครับส่วนแมนยูเราเนี่ยนัดต่อไปหลังจากที่เจอแดงเดือดแล้วเนี่ย ก็ถูกเลื่อนเวลาอีกนะครับ เลื่อนไปเตะวันเสาร์เวลาตอนเย็นนะ ก็คือวันเสาร์เวลา ช่วงค่ำนั่นแหละของไทยนะครับผมก็เลยมาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ให้รู้สถานการณ์ว่าตอนนี้เรามีปรับเวลากันนะจะได้แบบเคลียร์คิวกันถูก แต่ผมว่ามองว่ายังไงก็ ไม่ไม่ ไม่ส่งผลกระทบมากกับทีมเรานะยังไงก็เคลียร์กันตามปกติได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับข้อมูลข่าววันนี้ก็จะมีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมไว้เดี๋ยวต่อมามีอัปเดตข่าวอะไรยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะก่อนที่จะแข่ง ไว้พรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับ ไว้มีข่าวอะไรดีๆเด็ดๆเนี่ยพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับช่อง The Red Devil นะครับทางทาง TikTok ทางแอปแดงแอปฟ้าอะไรพวกนี้ไปติดตามกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บาย เท่เลยอ่ะ ซื้อมาจากดีแคทลอน อ่าเป็นไง <laughs> เป็นแว่น เขาบอกว่ามันเป็นแว่นเดินป่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ทรงแฟชั่นนะครับก็เลยซื้อมา ของ ดีแคทลอนนะ อืมดีเลยอ่ะวัสดุดีเลยอ่ะ เขาบอกว่าเลนส์นี่คือทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะเป็นเลนส์ที่ย้อมสีเข้มแล้วก็ ช่วยกรองแสงได้ดีด้วยเวลาไปเจอที่ที่แสงแดดจ้าๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถกรองได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวผมว่า แว่นกันแดดเงี้ยช่วยได้นะในการที่แบบ ขับรถไกลๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปเจอแดดร้อนๆแดดจ้าๆพื้นท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยริมชายหาดเดินชายหาดแล้วแบบ โอ้แสงจ้าอะไรเงี้ยช่วยตัดแสงได้ดีเลยอ่ะเดี๋ยวดูดิ ไปสตูก็ เออไม่จ้าแล้วพอใส่ แว่นประมาณนี้ เอาจริงก็ มารีวิวแว่นให้ฟังกัน <laughs> เพราะว่าผมชอบมันมากเลยชอบแว่นตัวนี้มากเลย มันก็คือแบบ ไม่กล่องแข็งอ่ะวัสดุดีด้วยที่สำคัญดูดิ ตรงขาแว่นเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรยาง ยางรองนะครับมี texture ด้วยก็คือใส่ไว้เพื่อแบบสามารถยึดกับ ยึดกับหลังหูเราได้อยู่นะมันจะได้แบบสะบัดแล้วไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยอืม เวลาที่แบบ ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ทำกิจกรรมสมบุกสมบันเงี้ยมันก็จะไม่หลุด เนี่ยผมชอบเลย ผมเป็นคนชอบใส่แว่นขับรถอยู่แล้วเพราะว่า ตอนกลางวันเนี่ยแสงแดดมันจ้าไงแล้วแบบ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพสายตาเรานะก็เลยแบบต้องหาซื้อแว่นกันแดดใส่ซะหน่อยไปเจอที่ดีแคทลอนก็เลยจัดมาสักหนึ่ง ชิ้นนะ นี่แหละเดี๋ยวไปไว้ในรถเอา โอเค นะ